อรุณสวัสดิ์กันครับทุกคน วันนี้นุตื่นสายมากเลยไปฟอกไตมาแล้วเหนื่อย ตื่นสายตื่นตั้งตีห้ากว่า ข้าวยังไม่ดีดเลยจะทันพระไหมครับนี่ วันนี้นุจะ <coughs> วันนี้นุต้ม เครื่องในหมูครับทุกคน เครื่องในหมูใส่ผักกาดดอง อนุโมทนาสาธุใส่บาตรเช้าด้วยกันนะครับทุกคน ตอนนี้ก็ ตีห้าสี่สิบห้าแล้วคงทันอยู่ ขอบคุณนะครับทุกคนที่เข้ามาชมคลิปของนุทุกๆวันขอบคุณครับ อนุโมทนาสาธุด้วยกันนะครับทุกคน